สวัสดีครับท่านนักศึกษาทุกท่านนะครับ เรากำลังศึกษาใน หมวดสุดท้าย ที่ว่าสัพพสังคหะ ได้สงเคราะห์ปรมัตถธรรมทั้งสี่ ลงในธรรมห้าหมวด มีขันธ์ห้า อุปาทานขันธ์ห้า สำหรับในวันนี้เราก็จะได้ทำความเข้าใจต่อเรื่องของอายตนะ12นะครับ ในหนังสือก็อยู่ในหน้า116เพื่อจะให้ทราบว่า สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มี มีการประชุมกันของรูปของนาม ที่เรียกว่าเป็นอายตนะภายใน มีหก อายตนะภายในมีหกก็มีจักขวายตนะได้แก่ประสาทตา รอรับกระทบกับรูป โสตายตนะนี่ก็ประสาทหู รอกระทบกับเสียง คานายตนะ คือประสาทจมูกรอกระทบกับกลิ่น ชิวหายตนะ ประสาทลิ้นรอกระทบกับรส กายายตนะประสาทกายรอกระทบกับโผฏฐัพพารมณ์ มนายตนะ มนายกนะอาตนะนี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ตัวภวังคจิตนั้นรอกระทบกับอารมณ์ทั้งหกเป็นตัวการรู้อารมณ์ ทางตาหูจมูกลิ้น กายใจ ตัวรู้อารมณ์นี่เป็นตัวมนายตนะ ส่วนอายตนะภายนอก ก็มีหกเหมือนกัน มีรูปายตนะ อายตนะคือรูปมากระทบตา สัททายตนะอายตนะคือเสียงมากระทบหู คันธายตนะอายตนะคือกลิ่นมากระทบจมูก รสายตนะ อายตนะคือรสมากระทบลิ้น โผฏฐัพพายตนะ ก็ได้แก่ปฐวีมากระทบ ที่กายประสาท แข็งหรืออ่อน เตโชมากระทบแล้วร้อนหรือเย็น วายโยนั้น หย่อนหรือตึง มากระทบที่กายประสาทเรียกว่าโผฏฐัพพายตนะมีสามรูปด้วยกัน ธรรมายตนะ มีเจตสิก52เป็นธรรมที่เหลือนอกจาก อายตนะทั้ง11ก็รวมลงในธรรมายตนะก็มีเจตสิก52สุขุมรูป16นิพพาน1อันนี้ก็เป็นเรื่องของ อายตนะประชุมกัน ตามทวารทั้ง6เช่นเป็นต้นว่าทางตา ขณะที่เราเห็นรูปนี่นะไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลตัวตนเราเขาเลย มีอายตนะประชุมกันที่ตา กี่อายตนะเราก็นับดูประสาทตาเขาเรียกจักขวายตนะ รูปมากระทบตาเรียกว่า รูปายตนะ เห็นเรียกว่า เป็นมนายตนะ จะเห็นได้มีเจตสิก7ดวงปรุงแต่งให้เห็นเรียกว่าธรรมายตนะ มีอายตนะประชุมกัน4อายตนะเท่าเองแล้วเท่านั้นเองแล้วก็แตกสลายไป ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลอะไร หรือว่าทางหูก็เหมือนกัน ประสาทหูนั้นเป็น โสตายตนะ เสียงที่มากระทบเป็น สัทธายตนะ ได้ยินเป็นมนายตนะ จะได้ยินได้อาศัยธรรมายตนะเจตสิก7ประเภทปรุงแต่ง ให้เกิดการได้ยิน ที่หู สัตว์บุคคลไม่มีแล้วก็สลายหายไป มีแต่อายตนะ ประชุมกัน ทั้งใจก็เหมือนกัน ทางใจนี่เราก็ดูว่า คิดถึง อารมณ์อะไร เพราะทางใจเราตัวรู้อารมณ์มันก็เป็นตัวมนายตนะ มีเจตสิกประชุมปรุงแต่งนี่เป็นธรรมายตนะเนี่ย เป็นฝ่ายตัวรู้อารมณ์ล่ะ แต่นี้ ทางใจเรารู้อารมณ์อะไรเล่า ถ้าทางใจเรา ไปรู้รูปเป็นอารมณ์ ก็รวม รูปายตนะเข้าไป ประชุมกันที่ใจรู้รูปารมณ์ หรือว่าจะไปรู้เรื่องอะไรเนี่ย ไออารมณ์ที่เข้าไปรู้เนี่ยมันอยู่ในอายตนะอะไร ทางใจเนี่ยก็ กว้างขวางทั้งหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนทางตาหูจมูกลิ้นกายก็มีอายตนะทั้งสี่ดังที่กล่าวไปแล้วนี่มาประชุมกัน เท่านั้น แล้วก็สลายหายไป ไม่มีสัตว์บุคคล ไม่มีตัวตนเราเขาแต่ประการใด อันนี้เขาเรียกว่าสโม สรณัฏฐะ มีอายตนะประชุมกันแต่ความจริงและความหมายของอายตนะนั้น นอกจากที่ประชุมทำให้เห็นเด่นชัดแล้ว ก็ยังได้แสดงว่า มีความหมายทั้งหมดถึง5ประการในกัน เริ่มต้นตั้งแต่ประการที่1ชื่อว่า สัญชาติเทสัตถะ เป็นที่เกิด เป็นที่เกิดของอะไรในที่นี้ได้แสดงว่าของวิถีเนี่ยที่จะปรากฏเกิดขึ้นมาได้ ต้องอาศัย อายตนะภายนอก มากระทบกับ อายตนะภายใน เป็นปัจจัยให้ วิถีจิตเกิด เจ้าวิถีจิตนี่เป็นอายตนะไหม เจ้าวิถีจิตก็เป็น โดยจิตนี่เป็นอะไร เป็นมนายตนะเจตสิกเป็นอะไร ธรรมายตนะ ดังนั้น เมื่อ อายตนะภายนอก มากระทบกับอายตนะภายใน เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้วิถีจิตเกิดบ่อยๆ ไม่ได้มีสัตว์ไม่ได้มีบุคคลตัวตนเราเขาแล้ว และวิถีจิตนี่ท่านได้แสดงว่า ไม่เคยหยุดนิ่ง เป็นไปในการรู้อารมณ์ ทั้งเวลาหลับ เวลาหลับนี่จิตใจแล้วก็เป็นภวังค์ จิตก็เกิดดับ ไม่แพ้กันไม่แพ้กันก็หมายถึงอนุมานลัดนิ้วมือครั้งหนึ่งนี่จิตเกิดดับถึงแสนโกฏิขณะ เกิดติดต่อสืบเนื่องกัน จิตก็ต้องทำงานทำงานหน้าที่อะไร ภวังคจิต ทำหน้าที่เกิดไว้เราจะได้ไม่ตาย ถ้าภวังค์ไม่เกิดเมื่อไหร่ ก็เห็นจะไม่ได้เห็นหน้ากันนะครับ ภวังค์ดวงสุดท้ายนั่นแหละเขาเรียกว่าจุติจิต จิตทำหน้าที่ครั้งสุดท้ายนะครับ เรียกว่าจุติกิจ ทำหน้าที่ตาย อันนี้ก็จิตที่ไม่ได้รับรู้อารมณ์ใหม่ ส่วนที่ขึ้นวิถีรับรู้อารมณ์เนี่ย ก็หมายถึงจิตที่รับรู้อารมณ์ทั้งหก ทางตาก็เห็นรูป ทางหูได้ยินเสียง ทางจมูก ได้กลิ่น ทางลิ้นลิ้มรส ทางกายสัมผัสโผฏฐัพพารมณ์ ทางใจรู้อารมณ์ทั้งหก ทางใจนี่รู้ข้างขวางนะครับรู้ได้อารมณ์ทั้งหก ดังนั้นวิถีจิตที่ปรากฏเกิดขึ้นมาได้เนี่ย เพราะอะไรเพราะมีอายตนะภายนอกมากระทบกับอายตนะภายใน เป็นที่เกิด ของวิถีจิต เมื่อวิถีจิตเกิดบุญบาปก็เกิดด้วยบุญบาปเกิดที่ตรงชวนะครับ บุญนั้นเกิดเพราะอะไร เพราะโยนิโสมนสิการ บาปนี่เกิดเพราะอะไร อโยนิโสมนสิการ แล้วแต่ว่าเราจะมนสิการอารมณ์ทั้งหกอย่างไร ถ้ามี โยนิโสมนสิการจิตใจแล้วก็เป็นบุญ มีอโยนิโสมนสิการจิตใจเราก็เป็นบาปหรือเป็นอกุศล ถ้าจะถามว่า โยนิโสมนสิการกับอโยนิโสมนสิการได้แก่อะไร ได้แก่ตัวมโนทวาราวชนะจิตนั่นเอง แต่การมนสิการอารมณ์ทั้งหกนี่สำคัญนะครับ ในวันหนึ่งวันหนึ่งนี่เราควรจะมนสิการ อารมณ์อะไรกันบ้าง ถ้ามนสิการอารมณ์ไม่ดีนั่นแหละทำให้อกุศลเกิดเขาเรียกว่ามีอโยนิโสมนสิการ มนสิการอารมณ์ที่ให้กุศลเกิด เขาเรียกว่ามีโยนิโสมนสิการ ยกตัวอย่างโยนิโสมนสิการกันแล้วกันนะครับ อโยแล้วก็พูดตรงกันข้าม ว่าอาศัยมาจากเหตุ อะไรเล่าโยนิโสมนสิการ ใครจำได้บ้างครับ มาจากเหตุห้าประการหนึ่ง ปุพเพกตปุญญาตา ปุพเพกตปุญญาตานั้นหมายความว่ายังไง อดีตเคยทำบุญไว้บ่อยๆ ใจมันก็คิดอยากจะทำบุญ ตามที่ตนเคยทำไว้นั่นแหละ เช่น เคยใส่บาตร เช้าลืมตาขึ้นมาก็คิดอยากจะใส่บาตรแล้วเนี่ยเขาเรียกมีโยนิโสมนสิการแล้วนะครับ เพราะเคยใส่บาตรอยู่เสมอ หรือถ้านักศึกษา มาศึกษาเราเรียนเนี่ย พอลืมตาขึ้นมานึกก่อนในวันนี้วันอะไรนั่นแหละ บางคนเรียนวันเสาร์วันอาทิตย์ก็คิดถึงว่าวันเสาร์หรือวันอาทิตย์หรือยัง บางคนเรียนวันธรรมดาเนี่ยก็ต้องเตรียม เนื้อเตรียมตัวใช่ไหมครับต้องทำอะไรให้พร้อม ได้เวลาเมื่อไหร่เราจะได้มาศึกษาเราเรียน อันนี้แสดงว่า เคยทำบุญอะไรไว้เนี่ยก็จะทำได้ บ่อยๆอันนี้อาศัยเหตุในอดีต ที่เราได้สั่งสมอบรมอะไร อบรมความไม่โลภ ในอารมณ์ที่ดีไว้ สิ่งใดไม่ใช่ของเราแล้วไม่โลภเลยนะครับ ถ้าของเราได้มาแล้วก็ต้องรู้จักทำทานบ้าง เสียสละแบ่งปัน ปัจจัยสี่ ฝากฝังไว้เขาเรียกว่าเป็น บุญญานิธิขุมทรัพย์คือบุญ เนี่ยเมื่อรับรู้อารมณ์ที่ดีมาทีไรและความโลภโมโทสันเนี่ย ก็จะหายไป ตรงกันข้ามบุคคลมีอโยนิโสมนสิการเนี่ย ได้เงินมาเนี่ยจะไปเที่ยวที่ไหนดี ไปชวนเพื่อนมากินเหล้าอย่าดีไหมเนี่ยมันคิดไปแต่คนละเรื่องนะ แล้วแต่การได้สั่งสม อบรมกระแสจิตใจของตนไว้ ถ้าบุคคลอบรมในการเสียสละโดยการบริจาคทานเนี่ย พอได้เงินมาก็คิดจะทำบุญนะครับ อย่างอื่นเอาไว้ก่อน ยังไงขอให้ทำบุญได้ก่อน อันนี้ก็ได้สั่งสมความไม่โลภไว้ บางคนได้สั่งสม ความไม่โกรธ สั่งสมความไม่โกรธนี่อย่างไรล่ะ เมื่อรับรู้อารมณ์ที่ไม่ดีก็ต้องอดทนอดกลั้นไว้ ว่า มันเป็นกรรมของเราเอง เราให้คนอื่นก็เห็นไม่ดีเราก็ต้องเห็นไม่ดี เป็นธรรมดา เราให้คนอื่นเขา ฟังเสียงที่ไม่ดีแล้วเราจะมาได้ฟังเสียงที่ดีอย่างไร สองยาม8 ทุ่มแล้วแหมข้างบ้านเอตโลทะเลาะกัน เราก็พลอยตื่นมาด้วย แล้วอย่าไปโทษใครล่ะครับ ต้องโทษกรรมของเราเองเนี่ยเราก็คงเอะอะมึนเมามาเหมือนกันในอดีต เราจึงได้ประสบพบกับอารมณ์ไม่ดีนี้ เราต้องรู้จัก ในการอดทนอดกลั้นไว้ ไม่ว่าอารมณ์อะไรที่ไม่ดีทั้งหกแล้วครับ ว่าโดยย่อแล้วเนี่ยนะครับ เราจะต้องฝึกหัดกระแสจิตใจของเราไว้ว่า อย่าไปโกรธในอารมณ์ที่ไม่ดีนี่ได้บุญแล้วนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเลยทำใจไม่ให้โกรธเท่านั้นน่ะสบายไหมฮะ แต่โกรธเหนื่อยนะนี่คุณปิดวิทยุสักทีหนึ่ง สองยาม8 ทุ่มแล้วถ้าคุณไม่ปิดผมจะแจ้งตำรวจ ถ้าตำรวจไม่มาบางทีต้องบุกไปถึงโรงพักไปตามตำรวจมาเลยทีเดียวเนี่ยใครจะลำบากกว่ากัน มีโทสะก็เอาโทสะปรากฏเกิดขึ้นเนี่ย มีอโทสะนี่สบายกว่าก็อยากจะเผื่อแผ่แล้วบ้างก็จังเข้าอะไร เราไม่ต้องเปิดเองก็ดีแล้วล่ะวิทยุโทรทัศน์อะไรมันจะดังเท่าหน่อยก็ เอาละทนเอา ดูรูปนอนจนกว่าจะหลับไปจะดีกว่า แล้วจะไปมนสิการอารมณ์อื่นทำไม คิดว่าเขากล่อมหอกันแล้วกันนะ คือไม่ไปโกรธเขาเนี่ยมันสบายตั้งมากนะครับ ไม่ต้องไปดิ้นรนไม่ต้องไปขวนขวาย ไป ทำให้จิตใจเราเดือดร้อน ถ้าเราฝึกไว้อย่างนี้นะครับ จิตใจก็จะดีขึ้น รู้จักการอดทนรู้จักการอดกลั้น ต่ออนิถารมไว้ อีกประการหนึ่งก็ ต้องฝึกจิตใจของเราเนี่ยให้แผ่เมตตา อย่างใจของเราให้ชุ่ม ให้ชุ่มเย็นเป็นสุข ให้ชุ่มเย็นเป็นสุขอย่างไร เราปรารถนาดีแก่คนอื่นทุกคนนะครับ ท่านบอกให้ทำเป็นปิยมนาสัตวบัญญัติ เป็นสัตว์ที่น่ารักของเรา คราวเดียวกันเราก็ถือว่าเป็นเพื่อนกัน คราวพี่ แล้วก็คิดว่าเขาเป็นพี่ คราวพ่อแล้วก็คิดว่าเขาเป็นพ่ออะไรเหล่านี้เนี่ยนะครับ จิตใจเราก็จะได้ มีเมตตา มีความปรารถนาดี แก่คนอื่นด้วยความบริสุทธิ์ใจ ถ้าเราฝึกหัดบ่อยๆเสมอๆอย่างนี้เนี่ยนะครับ จิตใจเราก็จะร่มเย็นเป็นสุข ความสุข ไม่ได้อยู่ที่อื่นครับ ความสุขนั้นอยู่ที่จิตใจของเราเองที่ไม่มีความโกรธนี่แหละครับจะมีความสุขเป็นที่สุดแต่ว่าจะฝึกหัดได้ แค่ไหนเพียงไรก็ตามนะครับ ก็แล้วแต่ การที่เราทำเหตุไว้ ถ้าเราทำเหตุไว้มาก กุศลก็จะเกิดมาก ถ้าเราทำเหตุไว้น้อยกุศลมันก็จะเกิดมันจะเกิดน้อย โดยมากได้รับรู้อารมณ์ที่ดีก็โลภ รับรู้อารมณ์ไม่ดีเนี่ยจะโกรธครับตรงไงข้ามกับอโทสะนี่มันง่ายมันเป็นปกติอยู่แล้ว อโยนิโสมนสิการน่ะ อีกประการหนึ่ง ฝึกจิตใจของเรานี่ให้มีปัญญา แต่อันนี้ต้องฝึกยากสักหน่อยนะครับ ยากกว่าอย่างอื่น ฝึกจิตใจแล้วให้มีปัญญาเนี่ย เพราะอะไร จึงฝึกยาก กระแสจิตใจแล้วให้มีปัญญาเนี่ย เพราะพระพุทธองค์ได้แสดงว่าจะต้องทำเหตุสองประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งต้องเรียนอารมณ์ของปัญญานะอย่าไปเรียนอย่างอื่น ปัญญาไม่เกิดหรอก เรียนอารมณ์ของปัญญานี่เรียนอะไรล่ะ ต้องเรียนเข้าไปสู่ปรมัตถ์ แล้วปรมัตถ์อยู่ที่ไหนล่ะ อยู่ที่ตัวเรานั่นเองครับพิสูจน์ได้ พระพุทธองค์จึงได้ เรียกร้องท้าทาย ที่เรียกว่าเอหิปัสสิโก ให้สาวกนั้นเข้าไปพิสูจน์ สาวกที่ รับท้าทายจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เป็นพระอริยบุคคลไปมากแล้วครับ ใช่แล้วเพราะของนั้นมีจริง คือรูปของเราเอง หรือนามของเราเองนั่นแหละ เขาจะประกาศความจริงสองประการ ประการที่หนึ่งก็ได้แก่ วิเศษลักษณะ วิเศษลักษณะก็ได้แก่ตรงที่เขาเกิดขึ้น เขาจะประกาศว่าไม่ใช่ตน มีแต่รูปกับนามประชุมกันตามทวารทั้งหกที่ว่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่าโดยเป็นอายตนะก็อายตนะประชุมกันว่าโดยเป็นขันธ์ก็เป็นขันธ์ประชุมกัน ตามทวารทั้งหกก็แค่นั้นเอง อันนี้เขาจะประกาศว่าไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา รูปก็ดีนามก็ดี เขาเกิดขึ้นมาเพื่อ ทำหน้าที่ของเขาเท่านั้นเอง ทำหน้าที่ประชุมกันใครมีกิจอะไร ก็ทำไป และก็จะสลาย หายไป อันนี้เป็นอารมณ์ที่มีจริงเป็นจริงนี่เราจะต้องศึกษาเราเรียน ให้เข้าใจ และต้องนำมาไปใช้ในการพิสูจน์ บางทีไม่แน่นะเราคิดว่าเราเรียนเข้าใจแล้วเนี่ย ไปพิสูจน์จริงๆเข้า มันก็กำหนดไม่ได้นี่แสดงว่าเรายังไม่เข้าใจนะ คงจะขาดตกบกพร่องตรงไหนล่ะครับ ต้องมาเรียนใหม่ ต้องมาศึกษาเราเรียน ให้เข้าใจ ได้โอกาสก็ฝึกหัดในการปฏิบัติ นะจนฝ่าจะปฏิบัติเป็นเนี่ย ปัญญาจึงเกิดยากแล้วไม่ใช่ ทำธุระสองอย่างแล้วเนี่ยปัญญาไม่เกิดละครับ ปัญญาจะเกิดโดยการเรียนให้เข้าใจนี่ประการหนึ่ง โดยการ ปฏิบัติให้เป็นนี่ประการหนึ่ง การเรียนเข้าใจก็ยากแล้วยิ่งปฏิบัติเป็นนี่ต้องไปฝึกอีกนะไม่ใช่ว่าพอเรียนเสร็จแล้วก็ไปปฏิบัติเป็นทีเดียวเลยไม่ใช่หรอก จึงบอกว่ายากเรื่องราวการทำปัญญาให้ปรากฏเกิดขึ้นเนี่ย แต่ว่า ถ้าเราพบคำสอนของพระพุทธองค์แล้วเนี่ย เราเรียนให้ถูกวิธี เรากำหนดให้เป็น โอกาสของปัญญาก็จะปรากฏเกิดขึ้นกับเราได้เหมือนกัน จะรู้อารมณ์ที่ถูกตรงต่อความจริง ตรงนี้แหละเป็นการสั่งสมโยนิโสมนสิการ ที่เราทำทานกันก็ดีที่เรารักษาศีลกันก็ดี ที่เราเจริญภาวนากันก็ดีที่เป็นอดีตไปแล้วนี่จะกระตุ้นเตือนใจ ให้เรามนสิการแต่ในการทำกรรมดี แต่ถ้าเราไม่มีโยนิโสมนสิการก็ตรงกันข้ามละครับตอนนี้ ไม่อโยนิโสมนสิการ รับรู้อารมณ์ที่ดี โลภในอารมณ์ที่ดี รับรู้อารมณ์ไม่ดี โกรธในอารมณ์ที่ไม่ดี รับรู้อารมณ์ตามทวารทั้งหกหลงไปในอารมณ์ภายนอกตน อันนี้เกี่ยวข้องกับ การสั่งสมบาปหรือการสั่งสมบุญ ถ้าสั่งสมบุญนี่เป็นเหตุแห่งโยนิโสมนสิการเรียกว่า ปุพเพกตาปุญญาตานี่ประการหนึ่ง ส่วน ประการที่สอง เรียกว่าปฏิรูปเทสวาสะ ต้องเลือกสถานที่อันสมควร กุศลนี้ไม่ได้เกิดเปะปะไปแล้วนะครับ ต้องเลือกไปในสถานที่ที่กุศลจะเกิด ที่ที่กุศลจะเกิดนั้น ถามว่าที่ไหนบ้าง อันนี้ท่านได้แสดงว่าถ้าโดยบุคคล ก็ได้แก่ผู้ทรงศีลทรงธรรมต่างๆ ว่าโดยสถานที่ ก็ที่ลานพระเจดีย์บ้างที่ โรงเรียนในการศึกษาเราเรียนธรรมบ้างที่สำนักปฏิบัติบ้าง หรือสถานที่ ที่เราไปในที่นั้นแล้วกุศลจะเกิด อันนั้นเขาเรียกว่า ปฏิรูปเทสวาสะ ประการที่สามต้องคบกับบัณฑิต เรียกว่า สัปปุริสูปนิสยะ คบบัณฑิตก็หมายถึง ผู้ที่มีอารมณ์ของพระสัทธรรม ต่อไปก็ได้แสดงอีกข้อหนึ่งสัทธรรมสวนะ คบนี่หมายถึงเข้าไปหา ทางกาย และก็ฟังธรรม ทางหูนะครับ ประการสุดท้ายได้แสดงว่า อัตตสัมมาปณิธิ ตั้งตนไว้ชอบ ตั้งตนไว้ชอบอย่างไร ก็ตั้งอยู่ในอารมณ์ที่จะให้กุศลเกิด มีโยนิโสมนสิการเนี่ยนะฮะปรากฏเกิดขึ้น เมื่อวิถีปรากฏเกิดขึ้นแล้ว ตัวกุศลก็จะเกิดขึ้นตรงชวนะเนี่ยนะครับ แต่ถ้ามีอโยนิโสมนสิการต้นวิถีก็เป็นอกุศลชวนะไป อันนี้เรียกว่า สัญชาติเทสัตถะ ตัวอายตนะเมื่อกระทบกันแล้วก็เป็นเหตุให้เกิดวิถีและทำให้เกิดบาปเกิดบุญ อันนี้เป็นความหมายที่หนึ่ง ส่วนในความหมายที่สองได้แสดงว่านิวาสัตถะเป็นที่อยู่ หมายความว่าตาหูจมูกลิ้นกายและใจที่เป็นอายตนะ ภายในนี้ ย่อมเป็นที่อาศัยให้จิตเจตสิกตั้งอยู่เพื่อรับรู้อารมณ์ ที่มากระทบ ทวารนั้นทวารนั้น คล้ายกับเป็นที่อยู่อาศัยของวิถีจิต จึงเรียกว่าอายตนะซึ่งเป็นการกล่าวโดยอ้อม วิถีจิตไม่ได้อยู่ในอายตนะ แต่เมื่อมีปัจจัยพร้อมเพรียงกันแล้ว วิถีจิตเหล่านั้นก็ตั้งอยู่ได้ เหมือนระฆังกับเสียงระฆัง ย่อมกล่าวไม่ได้ว่า มีเสียงระฆังอยู่ในตัวระฆังนั้น แต่เมื่อบุคคลตีระฆังขึ้นเสียงก็ปรากฏขึ้น และกังวานอยู่ได้ คล้ายกับว่าเสียงนั้นอยู่ใน ระฆังข้อนี้ฉันใด วิถีจิตกับอายตนะภายในก็เช่นเดียวกัน ถ้ามีเหตุปัจจัยบริบูรณ์แล้วก็เสมือนวิถีจิตเหล่านั้น ตั้งอยู่ใน อัจฉติกายตนะเหล่านั้น